บ้านน็อคดาวน์จะมีความชื้นผ่านผนังไหมครับ แก้ปัญหายังไงดี
ไม่ว่าจะบ้านน็อคดาวน์หรือบ้านแบบไหนก็ตามนะฮะจะมีความชื้นผ่านผนังนะครับเวลาฝนเขาสาด ชะล้างที่ผนังนานๆนะครับวัสดุทุกอย่างธรรมชาติเขาจะดูดซึมความชื้นหรือว่าน้ำเข้ามาโดยที่เราไม่รู้นะครับหากมาสะสมนานๆก็จะความชื้นก็เข้าสู่ตัวบ้านเรากลับมาถึงเรื่องของบ้านน็อคดาวน์ก็คือความชื้นเข้าผนังนะครับทำอย่างไรใช่ไหมครับก็คือบุด้วยฉนวนนะครับช่วยได้เยอะฉนวนใยแก้วมีตั้งแต่สองนิ้วสามนิ้วหรือมีหลากหลายประเภทนะครับเดี๋ยวนี้มีการยิงสเปรย์โฟม พี ยู ด้วยนะครับในการปกป้องให้ผนังเกิด layer หรือว่ามิติที่หนาขึ้นช่วยลดความชื้นได้นะครับแล้วก็เพิ่มวัสดุพวกฉนวนเข้าไปก็ช่วยลดความชื้นได้เช่นกันนะครับเรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อคดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทาง พร้อมส่งมอบบ้านน็อคดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ